ส่วนที่ 1 ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนแม่แจ่ม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 1,283 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 91 คน โดยแบ่งเป็นครูผู้สอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 70 คน และบุคลากรทางการศึกษาอื่น 21 คน โดยมีนางสาวปานิดา ปันดอน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนแม่แจ่มได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ สถานศึกษามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคศตวรรษที่ 21 สถานศึกษาจึงมีแนวคิดในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยนำแนวคิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต มาบูรณาการและออกแบบ รูปแบบการบริหารสถานศึกษาเป็นนวัตกรรม ภูมิแจ่มโมเดล มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาทั้ง 4 กลุ่มบริหารของโรงเรียน ส่งผลให้การดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมที่ระบุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน บรรลุตามเป้าหมายดังนี้ P Pride ความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่น O Organization Development การพัฒนาองค์กร O Oneness ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน M Participative Management การบริหารแบบมีส่วนร่วม C Community Based Learning CBL คือการเรียนรู้แบบใช้ชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้ H Human Resource การจัดสรรทรัพยากรมนุษย์ A Achievement Motivation การมุ่งผลสัมฤทธิ์ E Evaluate ประเมินผลรวมของงาน และ M Morality หลักคุณธรรม มีการออกแบบรูปแบบพัฒนาการสถานศึกษาผ่านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาฐานสมรรถนะ ซึ่งเน้นการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้ CBL ซึ่งมีนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ iTIP MC Model ทางเดินสายวัฒนธรรมแม่แจ่ม ซึ่งประกอบด้วย I Inquiry สืบเสาะ P Preserve อนุรักษ์ P Produce สรรสร้าง และ P Publish เผยแพร่ ส่วนที่ 2 การตรวจสอบการประเมินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการของสถานศึกษา โรงเรียนแม่แจ่ม แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารทั่วไป ผู้บริหารยึดหลักการบริหารการพัฒนาตามกระบวนการ PDCA และมีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้วยกระบวนการ PDCA เป็นเครื่องมือในการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ พัฒนาและจัดเก็บข้อมูล จากการปฏิบัติงานตามสภาพจริง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องในทุกฝ่าย ในการวางระบบและดำเนินงาน โดยผ่านกิจกรรมการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของโรงเรียนแม่แจ่ม ที่สะท้อนผลการปฏิบัติงานตามบริบทของสถานศึกษา และสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการสรุปประเมินและรายงานผลการกำกับติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลคุณภาพภายในสถานศึกษา ให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ นำผลจากการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ไปปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการกำหนดทิศทางของโรงเรียน โดยการจัดทำวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานที่เกี่ยวข้อง จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ได้แก่ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนแม่แจ่ม ตัวแทนของคณะครู และตัวแทนของนักเรียน ร่วมกันวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาสและอุปสรรค สภาพแวดล้อมต่างๆ ทั้งภายนอกและภายใน โดยจัดลำดับความสำคัญ กำหนดตัวชี้วัด และตั้งค่าเป้าความสำเร็จ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 3 ปี พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 และแผนปฏิบัติการประจำปี 2564 เพื่อใช้เป็นกรอบในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนแม่แจ่มเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานวัฒนธรรมท้องถิ่น ตามรอยศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยจัดทำโครงการ กิจกรรม งานที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ได้กำหนดไว้ นำแผนปฏิบัติการประจำปี สู่การปฏิบัติตามกรอบระยะเวลาที่ได้กำหนดไว้ ผู้รับผิดชอบและผู้เกี่ยวข้อง ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา พร้อมทั้งรายงานและนำผลไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงและพัฒนา เตรียมการและให้ความร่วมมือในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา จากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง โดยคณะกรรมการประกันคุณภาพภายในมีส่วนร่วมในกระบวนการประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย นำผลการประเมิน การทบทวน การประมวลผล การสรุปและการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดส่งรายงานดังกล่าวต่อหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่รายงานต่อสาธารณชน ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ 1. การวางแผนการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาได้มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐาน ตัวชี้วัด เพื่อนำไปสู่การจัดทำโครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการวางแผนการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การใช้บทเรียนสำเร็จรูป ใบงาน แบบฝึกหัด การจัดทำชิ้นงาน การนำเสนองานออนไลน์ แบบทดสอบออนไลน์ การอภิปรายซักถามและสัมภาษณ์ รวมถึงการวัดประเมินผลด้วยแอปพลิเคชัน เป็นต้น 2. การจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การอภิปราย การทดลอง และการนำเสนอ โดยกิจกรรมที่นำมาใช้จะช่วยพัฒนาทักษะทางด้านการคิดสร้างสรรค์ การคิดเชิงวิเคราะห์ การคิดอย่างมีเหตุผล การคิดเชิงกลยุทธ์ การคิดเชิงบวก การคิดเชิงนวัตกรรม การคิดเชิงระบบ และบูรณาการเข้ากับเทคโนโลยีดิจิทัลในการแก้ปัญหา โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน Community Based Learning CBL การจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์ปัจจุบัน สถานศึกษาได้จัดการเรียนรู้ 3 รูปแบบ ได้แก่ รูปแบบออนไซต์ รูปแบบออนไลน์ และรูปแบบออนแฮนด์ รูปแบบออนไซต์ สถานศึกษาดำเนินการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์ปกติ โดยมีมาตรการและแผนการดำเนินการบริหารจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รูปแบบออนไลน์ สถานศึกษาดำเนินการจัดการเรียนรู้ โดยการจัดสร้างกลุ่มห้องเรียนออนไลน์บน Facebook เป็นห้องเรียนหลัก และครูผู้สอนเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ เช่น Google Meet Google Classroom Google Forms OBS Studio Facebook Live Zoom เป็นต้น รูปแบบ On Hand สถานศึกษาดำเนินการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการแจกเอกสาร บทเรียนสำเร็จรูป ใบงาน ใบความรู้ ให้แก่นักเรียนครบทุกคน เนื่องจากนักเรียนบางส่วนขาดความพร้อมด้านอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนออนไลน์ และสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไม่เสถียร 3. การติดตามตรวจสอบการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีระบบสารสนเทศโรงเรียนแม่แจ่ม เพื่อใช้ในการเช็คชื่อนักเรียน ติดตามการเข้าเรียน และยังสามารถตรวจสอบคะแนนพฤติกรรมของนักเรียนในห้องเรียนที่ปรึกษาได้อีกด้วย การจัดการเรียนรู้รายวิชาในแต่ละวิชา มีความหลากหลายและมีความเฉพาะของวิชา มีการประเมินก่อนเรียน ระหว่างเรียนและหลังเรียน รวมทั้งการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามความเฉพาะของรายวิชา สถานศึกษามีการใช้ผลการประเมินผู้เรียนไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการเรียนซ่อมเสริม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้แก่นักเรียน มีการจัดกิจกรรมโรงเรียนปลอดศูนย์ รมศ เพื่อแก้ไขผลการเรียนของนักเรียนให้ผ่านเกณฑ์ และมีการวิเคราะห์ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต มาใช้เพื่อวางแผนพัฒนาผู้เรียน ตลอดจนมีการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนต่อไป อีกทั้งครูผู้สอนมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียน โดยนำผลมาใช้ในการปรับปรุงการจัดการเรียนรู้เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน 4. ปรับปรุงแก้ไขการจัดการเรียนรู้ ครูทุกคนเข้าร่วมกันอบรมพัฒนาตนเองไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อคนต่อปี ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีหลักฐานประกอบคือ แบบรายงานการอบรม รายงานผลการปฏิบัติงาน และผลการประเมินตนเองของครูผู้สอน ครูมีการพัฒนาตนเองโดยการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โดยจัดให้มีชั่วโมง PLC ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง พัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านสมรรถนะของผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถในการสื่อสาร โดยสังเกตจากการที่ผู้เรียนสามารถถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความรู้สึก และทัศนคติของตนเอง ผ่านการพูดหรือการเขียน ในการเรียนรู้และการทำกิจกรรมในห้องเรียน รวมทั้งมีความสามารถในการเลือกรับหรือไม่รับข้อมูลข่าวสารได้อย่างมีวิจารณญาณ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิด โดยสังเกตจากการที่ผู้เรียนสามารถเปรียบเทียบข้อมูลที่ได้จากการศึกษา การสืบค้น การทดลอง สามารถคิดนอกกรอบได้อย่างสร้างสรรค์ และสร้างองค์ความรู้ใหม่ ผ่านการออกแบบชิ้นงานในรายวิชาต่างๆ ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา ทำความเข้าใจ พร้อมทั้งเลือกเครื่องมือวางแผน หาวิธีออกแบบแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่เผชิญได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม บนพื้นฐานของหลักเหตุผล คุณธรรม และข้อมูลสารสนเทศ ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต โดยสังเกตได้จากการที่นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนและชีวิตประจำวัน มีกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง สามารถทำงานและอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เลือกใช้เทคโนโลยีต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม และมีทักษะกระบวนการทางเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาตนเองและสังคมในด้านการเรียนรู้ การสื่อสาร การทำงาน การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม และมีคุณธรรม